คำเตือน วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น แนะนำอย่าทำตาม อย่าเล่นตามเป็นอันขาด จะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ก็มาเจอกับหนูอีกเช่นเคยทุกคนกับช่องซาจิ ชาแนล V.2 นะคะ รอบนี้เราก็มาจัดในช่วงเวลาของ bonus time อีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้เรารอบนี้ก็มาจัดแปะเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนก็วันรอบนี้ก็พาทุนมาประมาณแบบ แบบ basic เท่าเดิมเลยทุกคนก็คือ หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเข้ากลุ่ม bonus time ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ทุกคนหนูปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะ ไม่รอช้าค่ะทุกคนเราไปเริ่มเกมกันเลยจ้า ตอนนี้ก็อยู่กับหน้าเกมนะทุกคนกับทุน หนึ่งพัน บาทนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราขอ เพิ่ม bet ลด bet เพื่ออะไรก็ไม่รู้ทุกคน เดี๋ยวเราขอปั่นไปดูก่อนนะทุกคนเราก็จะปั่นไปเรื่อยๆก่อนนะ แล้วก็ค่อยซื้อนะทุกคน วันนี้ก็มาแบบ มาลุ้นกันมาดูกันทุกคนว่าจะซื้อสักกี่รอบเนาะ มันไม่ได้ไม่นอนอ่ะทุกคน ไม่มีเนี่ยไม่มีนอนจ้ะ ไป ซื้อกันเลยทุกคน ปั่นสักนิดสักหน่อยให้มันเป็นแบบ เป็นเคล็ดเหรอ เออ ประมาณนั้นนะทุกคน เอาเท่าไหร่ดีวะรอบนี้ เท่าไหร่ก็ได้ให้อย่าตกหลุมดำก็พอเลยทุกคน ใช่ไหม ส่วนมากคือตกหลุมดำตลอดเลยนะ อีกแล้ว เห็นยัง เออ มันต้องได้อย่างนี้ทุกคน บอกแล้ว ไม่ต้องขอหรอกว่าจะเท่าไหร่ ให้มันไม่ตกหลุมดำก็พอแล้วนะทุกคน เสียไปแล้ว สองร้อยห้าสิบ ทุกคนคิดดูดิ ไปรอบที่สอง จะบอกว่าอะไรวะ เออ อะไรละ รอบเที่ยงเล่นทุนแบบ ทุนน้อยใช่ไหมทุกคน อ่า ทุนร้อยห้าสิบสี่ เบ็ดห้า อ๋อ เรามาซื้อไงนู่นเราปั่นเนาะทุกคน เออ ต้องเข้าใจด้วยนะ อย่าดราม่านะ ยังไง รอบนี้ขอบนดูบ้างทุกคน เพราะว่าพอลง พอลงล่างแล้วก็แบบ หลุมดำนะ ไปต่อ นิดเดียวจ้า นิดเดียวจ้า สิบสองคูณสิบสองละกัน เนาะ ไปให้ทุกคน สิบสองคูณสิบสองละกันนะคะ อ่ะ แตกเป็นวายสวย สวยไปทุกคน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ไม่มาแล้วจ้า คิดว่าจะมาต่อนะทุกคน อ่ะ เอาไปเบาๆก่อนทุกคน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะ ไปกันต่อเนื่องอีกเก้ารอบจ้ะ โอ้โหยเงียบกริบเลยทุกคน อย่างเงียบอ่ะ สามสิบ โอ้โห เคมาเจ็ดสิบสอง ประทัด โอ้โห ประทัดแถวสอง หรือ เอ แถวหนึ่งก็ยังดีนะทุกคน ต้องขออภัยในเสียงมิเสียงไลน์ด้วยนะทุกคน ก็ได้รางวัลมาทั้งหมด สามร้อยหก บาททุกคน กำไรแค่ ห้าสิบหก โอ้โห นี่รอบที่สอง กำไรเพิ่งได้ ห้าสิบหก ทุกคน แล้วก็ต้องมาซื้อกันอีกสักรอบอ่ะทุกคน ปั่นดูเชิงไปก่อนแล้วกันนะคะ อุ๊ย เคมา อืม ไปลองเปิดเทอร์โบดูทุกคน เพราะรู้สึกว่าแปะต้องเปิดเทอร์โบทุกคนมันถึงจะคึกคืน เอ้ย เหมือนกับอาแปะมันวาร์ปไปแน่ทุกคน เห็นปะ ฟิว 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 โอ้โห สิบ เอฟ เอ็น เจ ไป ซื้อรอบที่สามทุกคน ก็ต้องมาลุ้นกันว่ารอบนี้จะได้กำไรหรือจะยังไง เสียวทุกคนโคตรเสียว อ่ะ โอเค ไปอีก โอ๊ย <sighs> เสียไปสองรอบแล้วทุกคน เราเสียไปสองรอบแล้วนะ ซื้อไปสามเสียไปสองทุกคนคิดเอาเองนะคะ แต่ยังดีทุกคนที่เรายังแบบ อุ้ยเค โอ้โห เต็มแผงไป อืม คิวยังมาต่อเนื่อง เสียดายที่เบ็ดน้อยอ่ะทุกคน ไป อีกสักรอบ มันไส้ ไปรอบนี้ขอแบบ หนักๆ ไปอีก เราซื้อไปรอบที่รอบที่สี่นะทุกคน เมื่อกี้รอบที่สามเราตกหลุมดำเนาะ นี่รอบที่สี่นะคะ รอบที่สี่ใช่ไหมตกหลุมดำไปเท่าไหร่ลูกทุกคนสองสองใช่ไหมสองหรือว่าสามนี่แหละ เอ้ยสองดิ มารอบนี้ขอยี่สิบ แปดคูณยี่สิบ เอ้ยนิดเดียว แปดคูณยี่สิบแล้วกันนะทุกคนไม่อยากไปข้างบนแล้วฉันเสี่ยวนะ กลัวทุกคนกลัวจริงๆ ก็ต้องมาลุ้นกันนะว่ามันจะจ่ายหรือเปล่า อืมยังมาต่อ อืมชิงแถวสอง ชิงไม่มาทุกคน งั้นก็ขอกำไรเน้นๆแล้วกันทุกคน ประทัด โอ้โหไม่มาว่ะ สิบแถวสามก็ไม่ลง เหลือสามรอบสุดท้ายแล้วทุกคน ห้าสิบ ใจเย็นๆ ทุกคน ไม่ต่างกับรอบเมื่อกี้เลยทุกคน เราได้กลับมาเท่าเดิมเลยนะสามร้อยสิบรอบที่แล้วสามร้อยเท่าไหร่สามร้อยหกรอบนี้สามร้อยสิบ ตามนั้นเลยทุกคนตามที่เห็นเลยนะ สี่รอบเราซื้อไป ตกหลุมดำไปสอง กำไรแบบ กระปิบกระป่อย กำไรหลักสิบจ้า ไปเล่นเบ็ดสามสิบเลยทุกคนปั่นไส้นะ ปั่นเองแบบรัวๆไป อืม ลายโคตรสวยไปสักรอบ ขอแบบ ซื้อสักแบบสี่ร้อยเลยทุกคน เบ็ดแปดแปดบาทเนาะ ไป จบจบไปทุกคนรอบที่ห้าของเรา มาลุ้นกัน อยากไปบนแต่ว่าใจไม่กล้าพอว้ายนิดเดียว หวาดเสียวมาก เออโอ้โห มันจะไปเหมือนกับมันจะหยุดที่ตรงนั้นแหละทุกคนตรงไอ้ตรงกลางตัวสีม่วงอ่ะ โอ้โห ไม่กล้าอ่ะ ขอข้างล่างนิดนึงแล้วกันทุกคน โอเค สักนิดเนาะ มาสิบแปดแล้วขออีกรอบหนึ่ง อย่าอย่านะอย่านะอย่านะ โอเคทุกคน เหมือนเดิมเลยทุกคนแปดคูณยี่สิบ ไม่กล้าข้างบน หรือจะลอง นิดนึง ไม่เอาดีกว่า ไม่กล้าพอจริงๆทุกคนหนูกลัวว่าหนูจะตกหลุมดำข้างบนนะ ขอรอบนี้แบบจังๆหน่อย ซื้อไปห้ารอบทุกคนคิดดู ไม่เห็นกำไรเลยกำไรคือแบบ ห้าสิบ หกสิบประมาณนั้นเลยทุกคนขาดทุนแบบยับยับเลยนะรอบนี้ ก็ขอแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะขอทุนกลับละกันทุกคน ขอทุนกลับละกัน อืม สามร้อยอีกแล้ว เป็นอะไรกับสามร้อยหรือเปล่าอ่ะทุกคนวันนี้ เฮ้ยเราได้สี่ร้อยว่ะ ซื้อไปสี่ร้อยใช่ปะ กำไร กำไรหนึ่งร้อยห้าสิบหก ซื้อไปสี่ร้อยกำไรหนึ่งร้อยห้าสิบหก กลับขึ้นมา กลับขึ้นมาเท่าไหร่วะกลับขึ้นมาหกร้อย ขอทุนกลับละกันทุกคนขอทุนกลับเนาะ อุ้ย มาต่อเนื่อง อุ้ย รายจ่ายโคตรสวย ไปห้าร้อยเลย ห้าตัวทุกคน จบจบกันไปคนหกรอบ ซื้อไปหกรอบวันนี้ รอบนี้น่าจะ ขอเถอะ มา ได้อยู่ อ้าว ไม่น่าเลยทุกคนหนูไม่น่าปั่นเลยไปไปสามสิบเลยทุกคน กดรัวๆไปเลย ยังไง โอ้ร้อยห้าสิบ เฮ้ย scatter หนึ่ง เป็นสามสิบ จะมาหรือเปล่าอุ้ย โชคช่วยของหนูเลยทุกคน มาเข้าไปสามสิบ ไม่หมุน หมุนดีไหมไม่หมุนดีแล้วไม่หมุนดีแล้ว เอาดิทุกคน โชคช่วยนะซื้อไปหกรอบไม่จ่ายเลยทุกคนกำไรแบบตกไปสักซื้อไปหก ตกหลุมดำไปสาม แล้วก็ กำไรนิดๆหน่อยๆทุกคนรวมประมาณสองร้อยอะที่ซื้อไปกำไรนะสองร้อย ทุนหนึ่งพันเอ้ยทุนเท่าไหร่วะพามาทุนหนึ่งพันใช่ไหม เออทุนหนึ่งพัน อุ้ยขึ้นมาหนึ่งพันแล้วโอเค ทุกคน ก็ได้กำไรกลับไม่ใช่ได้ทุนกลับ ก็ยังดีนะ เนาะยังดีเนาะ ขอบใจตัวเองทุกคน รอบสุดท้าย โอเคประทัดมาสองร้อยสิบหก โอ้โหไม่ไรต่อ เหมือนเงินกักกังทุกคนรอบนี้เนาะ ก็ไม่เป็นไรทุกคนก็ได้มาแล้วก็คือหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสองรางวัลรวมทั้งหมด ก็ไม่ขอไปต่อแล้วนะคะทุกคนก็คือกำไรกำไรห้าร้อยก็ก็โอเคแล้วทุกคนกับที่เสียไปอ่ะ โอ้โหคือแบบไม่จ่ายเลยเหมือนมันกักไม่รู้กักอะไรนะคะทุกคนก็ไม่ขอไปต่อแล้วนะคะทุกคนก็คือได้ทุนกลับแล้วก็ได้กำไรห้าร้อยก็เลิกเลิกดีกว่านะทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กับช่องของหนูด้วยนะคะแล้วก็ถ้าอยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะหนูปักหมุดไว้ให้แล้วค่ะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะมันสิบสองนาทีกว่าแล้วทุกคน คลิปมันจะนานหน่อยนะคะเพราะว่าเราซื้อไปหกรอบอะทุกคน ซื้อไปตั้งหกรอบหลุมดำสามรอบกำไรสามรอบไม่ถึงสองไม่ถึงสามร้อยทุกคน ก็ยังดีที่เข้าเบ็ดเองสามสิบจ้ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า